สวัสดีครับ ผมโค้ชจ๊อบนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันทั่วไปจาก การถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ก็ วันนี้ทีมเชียงรายของเรา <coughs> ทำได้ดีที่สุดแล้ว แผนการที่พวกเราวางหมากมาที่จะรับมือกับทีมแชมป์อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต้องบอกว่า ประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ มันก็เป็นวันที่ไม่ดีวันหนึ่งของเรานะครับ ซึ่ง ทีมยังเหลืออีกสิบกว่านัด เรายังมีโอกาสเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็ผมเชื่อมั่นว่า <coughs> สโมสรของเรายังสามารถสร้างผลงานได้ติดอันดับ top five หรืออาจจะ top four นะครับ แต่ผมยังไม่อยากคุยมากนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่าศักยภาพของลูกทีมของผมเนี่ยเราสามารถกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ค่อยมันผ่านไปครับผมก็นัดหน้า เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งเป็นทีมหัวตารางอีกทีมหนึ่งก็อยากจะขอวิงวอนฝากแฟนบอลให้กลับมาเชียร์กันที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมของเราให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมของเรากลับมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของ ชาวล้านนานะครับผม ขอบคุณมากครับ